แฟนบอลแอตเลติโกมาดริดเตรียมตัวลุ้นระทึกก่อนเกมสำคัญที่แอนฟิลด์ ล่าสุดมีรายงานว่าโจวานี อัลวาเรซ แนวรุกตัวเก่งของทีมอาจต้องพลาดลงสนามในนัดประเดิมสนามยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพบกับลิเวอร์พูลทีมยักษ์ใหญ่ของอังกฤษ ซึ่งนี่คือจุดที่หลายคนอาจไม่คิดว่าจะกระทบต่อเกมนี้มากนัก แต่ถ้าคุณมองลึกกว่านั้นความขาดหายของอัลวาเรซอาจเปลี่ยนเกมรุกของแอตมาดริดทั้งหมดเลย ทำไมถึงเป็นเรื่องใหญ่ อัลวาเรซไม่ใช่แค่ผู้เล่นธรรมดาแต่เขาคือตัวขับเคลื่อนเกมรุกของทีมในหลายฤดูกาลที่ผ่านมา ด้วยความคล่องตัวและเทคนิคที่แม่นยำเขาคือคนที่ทำให้เกมของแอตมาดริดมีมิติเพิ่มขึ้นแต่ที่น่าสนใจคือ ถ้าเขาไม่ลงโค้ชจะปรับแทคติกยังไง บางทีนี่อาจเป็นโอกาสให้ผู้เล่นรายอื่นๆ ได้พิสูจน์ตัวเองหรือจะเป็นการทดสอบแทคติกใหม่ ที่ไม่เคยใช้มาก่อน ข้อสงสัยที่หลายคนอาจถาม แต่ที่น่าพูดถึงคือลิเวอร์พูลไม่ใช่ทีมที่มาเล่นง่ายๆเองนะพวกเขาเป็นทีมที่เกมรับแน่น และการเจอกับพวกเขาที่แอนฟิลด์นั้น ยากกว่าที่คิดหลายคนอาจมองว่าอัลวาเรซหายแค่เกมเดียวก็ไม่ถือว่าจบสิ้นโลก แต่ถ้าคุณคิดแบบนั้นลองถามตัวเองดูว่า ถ้าคุณเป็นนักเตะของแอตมาดริดคุณจะรู้สึกอย่างไรเมื่อต้องเจอกับทีมระดับนี้ โดยขาดผู้เล่นหลักไปคนหนึ่ง นี่คือสิ่งที่คุณต้องคิดเองนะ ติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ ข่าวฟุตบอลต่างประเทศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก https://www.thairath.co.th/sport/eurofootball/uefa Premier League https://www.thairath.co.th/sport/eurofootball/premier League ฟุตบอลไทย ไทยลีก https://www.thairath.co.th/sport/thaifootball/thaipremierleague ทีมชาติไทย https://www.thairath.co.th/sport/thaifootball/เชงสุกวิดีโอไฮไลท์ https://www.thairath.co.th/sport/video/highlight เรื่องรอบขอบสนาม https://www.thairath.co.th/sport/video/ruan_rop_ขอ_senam บทความวิเคราะห์บีบางปะกง https://www.thairath.co.th/sport/columnist/bengpekeng สนามกีฬาแห่งชาติ https://www.thairath.co.th/sport/columnist/thai_stadium คุณคิดเห็นอย่างไร คุณคิดว่าแอตมาดริดจะชนะได้ โดยไม่มีอัลวาเรซหรือไม่ หรือคุณเชื่อว่าการขาดเขานั้นไม่ใช่ปัญหาใหญ่ อย่าลืมคอมเมนต์บอกเราด้วยนะแล้ว เราจะนำความเห็นที่น่าสนใจมาอภิปรายกันในบทความถัดไป